สวัสดีครับวันนี้เราจะมาซ่อมพัดลม ตัวน้อยนะครับที่มีอาการเสียงคานเสียงอืดนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับนี่เสียงมันจะดังอย่างนี้นะครับ นี่เดี๋ยวเราออกเอาถอดออกมาซ่อมกันนะครับ ที่เราจะเปลี่ยนก็คือนี่ เฟืองหรือว่าลูกปืนนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ข้างนี้กับข้างนี้ แล้วก็ถอดออกมานะครับแล้วก็มาขัดไอ้ตัวแกนนี้นะครับ เราจะถอดนะครับ อันนี้เราก็เตรียม ถอด เครื่องออกนะครับ ข้างในออก ถอดน็อตออกนะครับ ถอดน็อตออก ให้หมดนะครับ พอเสร็จปุ๊บเราก็ค่อยๆถอดนะครับระวัง ระวังเอ่อ ระวังขดลวดจะขาดนะครับก็ต้องค่อยๆถอดออก นะครับ ค่อยถอดออก ค่อยถอดออกนะครับ อ่าตอนนี้เราก็ถอดออกแล้วแล้วก็ใส่เข็มขัดใหม่ด้วยนะครับเพราะว่า มันเก่าแล้วครับ ย่านมันจะขาดนะครับเดี๋ยวเราก็ใส่เลย ใส่เข็มขัดไว้ตัวใหม่นะครับ เพราะว่าตัวเก่ามันขาด เก่าแล้วก็ต้องใส่ตัวใหม่เลย นะครับเราต้องระวังด้วยครับ ส่วนตัวนี้เราตัดออก ใช้เล็บก็ได้นะครับตัดออก นี่มันจะกรอบนะครับ เราใส่ตัวใหม่เลย ตอนนี้เราก็ดู หยอดน้ำมันเข้าไปนะครับหยอดน้ำมันเข้าไปให้มันเต็มเลย นะครับให้มันหล่อลื่นดีนะครับ หยอดเข้าไป ทั้งสองข้างนะครับเอาให้มันเต็มเลย นี่นะครับ หยอดไปครับเราก็หยอดกับตัวนี้ด้วย หยอดตัวนี้ด้วยทั้งสองข้างเลย เอาใส่เข้าไปครับค่อยๆประกอบลงไป ใส่เข้าไปแล้วตอนนี้ตามด้วยมอเตอร์ทีนี้ ครับตามด้วยมอเตอร์พัดลมนะครับ ค่อยๆใส่นะครับ ใส่เข้าไป ค่อยใส่ไปนะครับ คือว่าใครก็ทำได้นะครับทุกคนนะครับทำได้หมดนะครับ ไปเปิดเราไปเปิดดูในตาม YouTube ก็ได้นะครับ มันถึงจะได้ ทำได้นะครับพัดลมเราไม่ร้อนไม่ดีนะครับ ไปดูใน YouTube นะครับ อันนี้เราก็ใส่ค่อยๆใส่ไปนะครับ ค่อยๆใส่ให้ไปถึงนี่ ค่อยๆขยับขยับเอา นะครับ ต้องระวัง ทองเหลืองด้วยนะครับ ระวังสายไฟขาดนะครับสายไฟทองเหลืองน้อยๆนะครับ อันตรายนะครับขาดแล้ว มันจะไม่ติดเลยพัดลม ครับ จับให้มันเข้าล็อกแล้วก็ลองหมุนดูนะครับ แล้วก็เตรียมใส่น็อตครับ เตรียมใส่น็อตเลยนะครับ พัดลมก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะลองดูว่ามันติดไหม ขัน ผมก็ขันแล้วนะครับ ขันแน่นแล้ว ตัวเดี๋ยวเราลองดูว่ามันติดไหมเสียบปลั๊กก่อน ดูครับ อ่าหมุนแล้วครับหมุนแล้ว อืม หมุนแล้วนะครับ หมุนแล้วนะครับ เกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สามผ่านนะครับ ใช้การนะครับ ตอนนี้พัดลมเสร็จแล้วเราก็ประกอบเลยครับ ประกอบเข้าเครื่องเลย นะครับ ไหนล่ะ ประกอบใส่เลยนะครับ ไม่ต้องรอช้า ใส่เลย นะครับ ประกอบใส่ทีเดียว พัดลมก็ใส่ อืม อ้าวเสร็จแล้ว เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว ลองเปิดดู ใช้ได้บ่ ลองเปิดดูนะครับว่าใช้ได้ไหม ปึ๊บ เอาเกียร์หนึ่งนะครับเกียร์หนึ่ง เกียร์สอง เกียร์สามใช้ได้นะครับ เป็นอันว่าผ่านนะครับ สำหรับวันนี้ เครื่องตัวนี้สาเหตุเกิดจากอะไรนะครับเพราะว่า มันมีเสียงคานนะครับเสียงอืดนะครับ มีเสียงอืด นะครับ เป็นที่ลูกปืนนะครับ ช่วยกันกดแชร์กดไลค์กดติดตามนะครับ ขอให้ติดตามกันหลายๆนะครับ สำหรับสำหรับวันนี้สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับวันนี้เราจะมาซ่อมพัดลม ตัวน้อยนะครับที่มีอาการเสียงคานเสียงอืดนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับนี่เสียงมันจะดังอย่างนี้นะครับ นี่เดี๋ยวเราออกเอาถอดออกมาซ่อมกันนะครับ ที่เราจะเปลี่ยนก็คือนี่ เฟืองหรือว่าลูกปืนนะครับ ทั้งสองข้างเลยนะครับ ข้างนี้กับข้างนี้ แล้วก็ถอดออกมานะครับแล้วก็มาขัดไอ้ตัวแกนนี้นะครับ เดี๋ยวจะถอดนะครับ